สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Asean Vision นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้คุยกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนการเงินอ่าแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้หญิงก็อยู่กับอาจารย์ตุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิง
ค่ะ อาจารย์ตุ้ยนะคะฉายาใหม่ อาจารย์ตุ้ยเพาะเห็ดสิบเอ็ด ล้านค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงคะแบบว่าว่าโอ้โหแบบคุยกันต่อเนื่องมากเลยทำให้หญิงอะได้กลับไปนอนคิดนะอาจารย์ว่าเอ๊ะหรือว่าการแบบทำธุรกิจของระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันอย่างอาจารย์ตุ้ยนี่คือเพาะเห็ดสิบเอ็ดล้าน
ครับ
อย่างหญิงเนี่ยเพาะเห็ดสองหมื่นพอมันเกี่ยวไหมคะกับเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถามว่ามีส่วนไหมผมว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากแต่อาจจะเป็นเรื่องของเป้าหมายมากกว่าครับ
อืม อืม ค่ะ
สเกลของเป้าหมายเพราะว่าเอ่อคนที่ทำธุรกิจอะครับคนที่อยากทำธุรกิจ
อ่ะฮะ
ผมมองว่าพอมันมีความอยากทุกอย่างก็มองโลกสวยงาม
อืม
มองโลกเป็นสีชมพูไปหมดยังไงทำก็ขายได้ยังไงทำแล้วก็มีกำไร
อือหือ อ่ะ อาจารย์ตุ้ยกำลังจะบอกว่าหญิงเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือว่าการทำสเกลธุรกิจนี่แบบจะเล็กๆเกินไป
บางทีผมว่ามันเป็นเป้าหมายครับ
ค่ะ
เป้าหมายที่เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพว่าเฮ้ยเราอยากจะได้รายได้จากตรงนี้เท่าไหร่
อื ม
ถ้าทำกินเองอยู่กับบ้าน
อ่ะ
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับทำอยู่หลังบ้านทำในโอ่งก็ได้
ใช่ เออก็
ถูกไหมครับ
ก็จริงนะคะเพราะว่าหญิงก็อ่ะอย่างที่อาจารย์ตุ้ยถามว่าหญิงจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะหญิงก็ยังไม่รู้ว่าจะไปขายตรงไหนแต่ของอาจารย์ตุ้ยพอลงทุนเนี่ยก็คือแบบว่าคิดแล้วว่าต้องเป็นเห็ดแบบแพงแล้วก็จะ
เป็นเพชรราคาเท่าไหร่
แล้วจะไปขายที่ไหนอืมก็จริง
ขายที่ไหนใช่ นะพอเป้าหมายมันใหญ่
อ่าฮะ ค่ะ
การที่จะคำนวณหาว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับจะทำสถานที่ไหนที่ไร่สองไร่ก็ไม่พอ
อืม โอ้โห
ตอนนั้นผมซื้อไปเจ็ดสิบสองไร่
อื
นะครับเดี๋ยวถามนะครับว่าใช้ทำเห็ดกี่ไร่
ม ก็เจ็ดสิบสองไร่เลยหรือเปล่าคะ
นะครับ เอาเปล่าครับทำเห็ดห้าไร่
อ้าวแล้วซื้อไปต้องเยอะ
แล้วเป็นความพลาดอย่างหนึ่ง
อ๋อ
นะครับเป็นความพลาดอย่างหนึ่งในการที่ในการใช้เงินผิดประเภท
ค่ะ โอ้ยแต่ถ้าซื้อที่เยอะๆมันก็แบบว่ามูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นก็ไม่เสียหายเท่าไหร่
ถ้าพูดถึงนั้นหมดจะต้องหาอีกสักตอนหนึ่งเนาะมาคุยกันเรื่องของการลงทุนในอสังหา
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> เพราะว่าการลงทุนในอสังหาเนี่ยสิ่งสำคัญคือ location
อ่า
นะครับการที่เราไปทำฟาร์มเห็ดตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ
location สำหรับการที่จะให้ราคามัน mark up ขึ้นมา
อืม
นะครับ
อันนี้แบบแค่เกริ่นๆนะคะทำให้หญิงคิดได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องการเงินของเราเนี่ยต้องมีการบริหาร
อือหือ
อ่า แล้วก็การเงินต้องบริหาร แล้วส่วนบุคคลกับธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องแยกกันหรือเปล่าคะ
เออจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจนะครับว่าการเงินส่วนบุคคล
ค่ะ อือฮึ
นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องที่ที่ผมเรียนมาในเรื่องของ
ค่ะ
โซ ซี เอฟ พี นะครับวันนี้ใส่เสื้อ
อะฮะ
ซี เอฟ พี มาด้วย
อา
นะครับ
นี่ค่ะ ปกติถ้าเรียนสาขาต่างๆ หรือเรียนปริญญานะคะ จบมาก็จะได้ใบปริญญา
ครับ
แต่ในส่วนนี้นอกจากจะได้ใบ certificate แล้ว
ได้เสื้อมาอีกหนึ่งตัว
ยังได้ซื้อ อานะคะใส่โชว์ได้อวดได้
นะครับ อาศัยโชว์ได้นะครับ
อา
ก็ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมองว่าเอ่อเราเราใช้ความรู้ด้านการวางแผนการเงินส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นจะพูดง่ายว่าเป็นการเงินส่วนบุคคลก็ได้นะครับ
อ๋อ อย่างหญิงนี่แบบว่าเป็นส่วนบุคคลไม่ได้มีธุรกิจอะไร ก็ไปหาอาจารย์ตุ้ย แล้วก็ปรึกษาได้เลย
ได้ครับ ได้เราก็จะนั่งปรึกษากันเรื่องของเป้าหมายเรื่องของว่าจะทำไงให้ได้เป้าหมายตรงนั้นบริหารจัดการยังไงนะครับหรือว่าบางคนบอกไม่มีเลยมีแต่หนี้จะจัดการยังไงนะครับซี
อ๋อ ค่ะ อืม โอ้โฮ
เอฟ พี ก็จะเข้ามาช่วยในการมาลองลองดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง
เคยเจอไหมคะแบบว่าหนี้แบบว่าบัตรเครดิตแบบหลายๆใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ โอ้โหมหาศาลครับต้องบอกว่าลูกค้าจริงๆเนี่ยถ้ารับนะครับเราไม่คิดตังค์ <laughs> นะครับในค่าวางแผนนะผมว่าผมว่าเกินครึ่งอ่ะจะเป็นเรื่องของการปรึกษาหนี้
อะฮะ อื
นะครับเพราะว่าหนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ความฝันนะครับหรือว่าเป้าหมายของคนส่วนใหญ่ไม่เป็นความจริง
ม ไปไม่ถึงสักที
ไปไม่ถึงเพราะมีเงินเข้ามาก็ต้องไปใช้หนี้
ใช่ค่ะ
นะครับพอใช้ไม่หมดจ่ายขั้นต่ำ
เออ
หนี้ก็ไม่หมดสักทีกลายเป็นเบี้ยหัวแตกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยๆมีโอกาสรอดแต่ใจใจต้องมาก่อน
ใช่ อืมแล้ว แล้วมันมีโอกาสรอดใช่ไหมคะ อืมต้องแบบว่ามีการแบบว่ารู้จักเก็บออมเยอะๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ
อืม
นะครับถ้าเป็นหนี้นะ
ค่ะแล้วถ้าของหญิงล่ะคะสมมุติว่ามีรายได้แค่ประมาณเดือนละสองหมื่นห้าพันไม่มั่นคงด้วยเขาจะจ้างเป็นพิธีกรหรือว่าจะไม่จ้างเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ยอนาคตหญิงจะรวยได้ไหมคะ
นะครับ คือถ้าเป็นการวางแผนการเงินสำหรับคนที่มีรายได้ไม่แน่นอน
อะฮะ ค่ะ
กับคนที่มีรายได้ประจำก็จะไม่เหมือนกันนะ
อา
นะครับอย่างเช่นผมว่าคนที่มีรายได้ประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับก็อาจจะมีการกันเงินออกมาเดือนหนึ่งสัก
อือฮึ ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับแล้วก็ทยอยเก็บเพราะมีรายได้ต่อเนื่องแต่พอเป็นคนที่มีรายได้ไม่แน่นอนนะครับอย่างผมเองถึงไม่มีรายได้ไม่แน่นอนเพราะว่าเป็นที่ปรึกษา
อือฮึ อา
นะครับแล้วแต่ว่างานละมีงานเยอะงานน้อย
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้วิธีการเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันน้อยเกินไปเพราะถ้าเกิดเดือนไหนเราไม่มีเนี่ยนะครับมันก็จะหมดไปนะครับอาจจะต้องเก็บมากกว่า
ก็หมด มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มากถึงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อแต่แสดงว่าแบบว่าแต่ละสาขาอาชีพธรรมชาติของแต่ละบุคคลในการทำงานนี่ก็ต้องมีแบบเทคนิค
รูปแบบของรายได้
อาแตกต่างกันไปอันนี้คือแค่แบบว่าส่วนบุคคลนะคะ
ไม่เหมือนกันใช่ ใช่แต่จริงๆที่ที่อยากจะพูดต่อนะครับก็คืออย่างผู้ประกอบการ
อ๋อ ค่ะ อะฮะ
นะครับ
อันนี้เป็นธุรกิจแล้ว
เป็นเจ้าของกิจการ
อาค่ะ
นะครับเป็นเจ้าของกิจการเราเอาเราโฟกัสที่ เอส เอ็ม อี ก็ได้
ค่ะ
นะครับอย่าง เอส เอ็ม อี แบบนี้เนี่ยคล้ายๆรายได้ก็อาจจะคล้ายๆกับเอ่อพวกฟรีแลนซ์เนาะ
ใช่ๆเนาะก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันใช่
เพราะว่า ไม่แน่ไม่นอนมันขึ้นกับธุรกิจนะครับพอขึ้นกับธุรกิจแต่ถามว่าเงินที่เขาได้จากธุรกิจจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเงินของเขาทั้งหมด
ค่ะ อืม เขาก็ต้องไปจ่ายค่าลูกจ้าง
เขาก็ต้องใช้ในการหมุนเวียนในธุรกิจด้วยถูกไหมครับซึ่งจริงเราต้องบอกว่าเงินธุรกิจไม่ใช่เงินเขาเลย
อาค่ะ ก็เอามาลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับลูกจ้าง
ต้องใช้ธุรกิจใช่คือวันนี้เปิดเป็นบริษัทแล้วมันเป็นคือชื่อว่านิติบุคคล
อะฮะ ค่ะ
พอเป็นคำว่านิติบุคคลธุรกิจทำเงินได้เป็นของนิติบุคคลนิติบุคคลแยกออกจากบุคคล
อือฮึ ไม่ อุ๊ยหญิงไม่เคยคิดเลยนะเนี่ยหญิงเคยคิดว่าถ้าเราเปิดธุรกิจมันก็ต้องเป็นของเรา
นะเพราะฉะนั้นขายของได้เท่าไหร่
อา ก็ต้องเป็นของเราสิ
นั่นจริงๆแล้วน่าผิดแล้วครับ
โอ้โฮแค่คิดก็ผิดแล้ว
แค่คิดก็ผิดแล้วนะครับคนที่เข้ามาก่อนเลยคือสรรพากรครับ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าคิดแบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บสรรพากรมาเลยเฮ้ยนั่นไม่ใช่นั่นเงินธุรกิจนะเธอจะเอาไปใช้ไม่ได้
อา อืมก็ต้องจ่ายไป
มันต้องเอาไปคิดภาษีก่อน
ใช่
ถูกไหมครับแต่ว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะครับแยกไม่ออก
อ๋อ อาเป็นเหมือนหญิง
เออถามว่าอาจจะไม่ได้เหมือนคุณหญิงคนเดียว
อืม
ส่วนใหญ่เลยแหละนะครับเขาเรียกว่ากระเป๋าเงินเดียวกัน
เหรอคะ อุ๊ยตายแล้วแบบว่ามีแนวคิดเป็นนักธุรกิจเหมือนกัน
ใช่เป็นคนส่วนใหญ่นะครับทำ
ค่ะซึ่งมันไม่ไม่ถูกใช่ไหมคะ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคือมันไม่มีคนมาว่าคุณหรอก
เออ อือฮึ อืม
นะครับทำบัญชีก็คุณทำไป
ค่ะ
นะครับใช้เงินคุณก็ใช้ไป
อือฮึ
นะครับสรรพากรคุณก็เห็นแบบนึงไป
อืม
นะครับแต่ว่าถามว่ามันมันไม่สามารถวางแผนได้
อืม
วันนี้คนในบัญชีคุณอาจจะว่าเฮ้ยมีกำไรปีนึงสิบล้าน
ค่ะ
กลับไปนั่งมองในบัญชีเฮ้ยทำไมเงินในบัญชีเหลือห้าล้าน
อืมสิบล้านอีกห้าล้านคือเรา
ลูกละห้าล้านหายไปไหน
เราควักไปใช้ซื้อกับข้าวกินทุกวันหรือเปล่า
คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าอ๋อห้าล้านเนี่ย
อ๋อ อืม
ใช้เองมันไม่หายไปไหนหรอก
อา ก็เพราะว่าพอได้มาเราก็เอาตัวนี้อา
ก็เอาไปใช้ประเด็นคือคุณมั่นใจได้ยังไงว่าห้าล้านนี้คุณใช้เองทั้งหมด
อืม จริงๆมันอาจจะมีคนมาแอบขโมยเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
หรือว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะบันทึกบัญชีผิดพลาดหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้กำไรอย่างที่คุณคาดการไว้ก็ได้
อา อ๋อมันมีหลายอย่างหลายปัจจัย
มีหลายมีหลายปัจจัยทำให้วันนี้การที่เราแยกแยกเงินออกมานะครับหรือว่าพูดง่ายคือการเงินส่วนบุคคลก็การเงินส่วนบุคคล
อืม ค่ะ ค่ะ
การเงินธุรกิจก็การเงินธุรกิจ
อ้าวแต่สมมติหญิงเป็นผู้ประกอบการ แล้วเงินจากธุรกิจอ้าวแล้วหญิงจะกินอะไรถ้าไม่ให้หญิงใช้อะ
โอ้ นะครับต้องทำตัวเองเหมือนเป็นลูกจ้าง
เออ อ๋อต้องมีการให้เงินเดือนตัวเอง
ต้องให้เงินเดือนตัวเอง
อืมลูกจ้างเราก็ให้คนละเจ็ดพันส่วนของเราได้ประมาณสามหมื่น
ให้เจ็ดพันเองเหรอครับ
ค่ะ
อันนี้น้อยกว่าแรงงานขั้นต่ำหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> อันนี้อาจจะต้องดูหน่อยนะครับแต่ถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเป็นผู้ประกอบการน่ะ
อ๋อ อือฮึ ค่ะ
สำนักงานบัญชีส่วนใหญ่จะบอกจ่าย สองหมื่น ก็พอพี่
เหรอ
เพราะ สองหมื่น เนี่ยผู้ประกอบการไม่ต้องเสียภาษี
อ๋อ
นะครับคือพอทำเงินเดือนปุ๊บยังไม่ต้องเสียภาษีส่วนบุคคล
อืมอืมอืม
นะครับแต่ถามว่า สองหมื่น พอใช้หรอ
ไม่พอไง
ไม่พอก็ต้องดึงเงินออกมาใช้อยู่ดี
เราก็ใช้การบอกว่าเราจ่ายลูกจ้างคนละหมื่นแต่จริงๆเราหักออกมาบอกว่าเออคนนี้มาสายนะเอาไปแปดพันอีกสองพันเราก็มาเข้า ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ใช่อยู่ดีนะครับเดี๋ยวลูกจ้างก็มาถามว่าเฮ้ยเฮียทำไมเงินผมหายไปไหน
ใช่ไหมโดนฟ้องอีกเจอกฎหมายแรงงานอีก
ใช่ครับ อันนี้ก็ต้องกลับไปนั่งดูที่แผนการเงินส่วนบุคคลก่อน
อือฮะ เออ
ไปนั่งวิเคราะห์รายจ่ายของตัวเองว่าของตัวเองเนี่ยมีรายจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ อือหือ
มันจะได้ย้อนกลับไปที่ตัวการเงินของธุรกิจในการกำหนดว่าธุรกิจควรจะจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่
ค่ะ
เป็นรายจ่ายที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม แต่ถ้าเกินสองหมื่นเดี๋ยวก็จะโดนภาษีอีก
เดี๋ยวไปวางแผนภาษีส่วนบุคคลได้
อ๋อทุกอย่างมันมีแบบว่า
มันมีวิธีแก้
แต่ต้องคิดยาวๆ
ใช่ครับผม
โอ้โห อุ้ยชักสนุกแล้วว่าอาจารย์ตุ้ยแต่อีกแล้วน้องบอยมาจ่อรออีกแล้วนะคะ
อีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะก็ วันนี้เราก็ต้องแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าก็หญิงกับอาจารย์ตุ้ยก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการบริหารทางการเงินกันต่อ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้ว แต่รายการของเรายังไม่จบนะคะ เพราะว่าน้องบอยรออยู่ในช่วงหน้าค่ะ กับช่วงแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยน ตอนนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ